อายุ ยี่สิบสี่ ไม่มีโรคประจำตัว ก็คือรับประทานยาคุมแบบรายเดือนเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ปกติผมกับแฟนเนี่ย เวลาที่เรามีอะไรกันนะคะ แฟนจะมีเลือดออกปนมาเหมือนที่บอกไปนะคะ ช่วงหลังๆล่าสุดเนี่ย เวลาปัสสาวะค่ะคุณหมอก็จะมีเลือดหยดทุกครั้งเวลาฉี่ แล้วก็มีเป็นมูกเลือดด้วย แบบนี้เนี่ยจะเป็นอะไรไหม เจ้าตัวเขาบอกว่าตรวจครรภ์ตรวจปัสสาวะแล้วค่ะคุณหมอก็ไม่ยังไม่น่าจะท้องอะไรนะคะ
ข้อที่หนึ่งก็คือนะคะ อาการเลือดออก หลังมีเพศสัมพันธ์เป็นอาการที่ผิดปกติ
ค่ะ
นะคะ ที่ควรจะต้องไปพบแพทย์ นะคะ
อืม
มีคนเขียนมาถึงชวลีถามว่ามีเลือดออก อ่า
ค่ะ
จะเป็นอะไรได้บ้างคุณหมอรอได้ไหมคะ อันนี้ตอบได้เลยว่าหนึ่งก็ควรจะพบแพทย์ ข้อที่สองเป็นอะไรได้บ้าง
ค่ะ
เป็นได้ตั้งแต่น้อยจนถึงมากเลยน้องตังนะคะ จริงๆแล้วต้องประกอบกับการคุมกำเนิดและอายุด้วย
อืม
ถ้าเป็นน้อยนะคะ
ค่ะ
เป็นฮอร์โมนผิดปกตินะคะ เช่นว่าไข่ไม่ตกแล้วก็มีเลือดค้างอยู่นะคะ เวลาไข่ไม่ตกเนี่ย ประจำเดือนมันจะมาไม่ค่อยดีมันจะกระปิดกระปลอย หรือการกินยาคุม
ค่ะ
การฉีดยาคุม การฝังยาคุม เป็นฤทธิ์ของยา นี่คือเป็นน้อย เกิดจากฮอร์โมนนะคะ
อืม
พอเป็นมากขึ้นมาอีก
ค่ะ
เป็นการอักเสบ อักเสบตรงไหนที่เลือดออกได้บ่อยที่สุดก็คืออักเสบที่ปากมดลูกนะคะเวลาโดนเนี่ยจะมีเลือดออก
อืม
ชิวลีเคยเจอคนไข้ที่อักเสบปากมดลูกเยอะเนี่ย บางทีตรวจนะ น่า น่ากลัวมากคือเหมือนมะเร็งเลยนะคะ ก็คือมีเลือดออก
ค่ะ
ทุกจุดเลยนะคะ อันที่ อันที่สองที่เรายังไม่อันตรายมากก็คืออักเสบปากมดลูก อันที่สามเป็นติ่งเนื้อหรือเนื้องอกธรรมดาของมดลูก อันนี้ก็จะยังไม่อันตรายมากนะคะ
ค่ะ
เวลาติ่งเนื้อมันงอกมาที่ปากมดลูกเนี่ย เวลาโดนปุ๊บจะมีเลือดออกนะคะแต่ว่าต้องการรักษา
อืม
ต้องการการรักษาเช่นบิดติ่งเนื้อออก แล้วก็รักษาการอักเสบติดเชื้อ
ค่ะ
ประเด็นสุดท้าย เป็นอาการของมะเร็งปากมดลูกค่ะ
ค่ะ
ชลีว่าปัจจุบันนะคะ น้องตัง คุณผู้หญิงเนี่ยรู้เรื่องนี้ดีพอสมควร โดยเฉพาะใน Google ในมือถือ
ค่ะ
เขาก็จะไปเซิร์ชว่าเลือดออกหลังมีเพศสัมพันธ์ แล้วก็มาหาได้เร็ว ก็เป็นข้อดีของ ไอ ที ที่ยุคที่ยุคยุคปัจจุบันที่หาข้อมูลได้ง่าย
อืม
ก็คือกลัวเป็นมะเร็งปากมดลูกนะคะ ดังนั้นเมื่อไหร่ที่มีเลือดออก
ค่ะ
โอ้โห ถึงกับหยด นะคะ เวลา
<chuckles> หยดเลย
ใช่ใช่ต้องมาตรวจภายในค่ะ ซึ่งเมื่อกี้เราพูดว่าเลือดออกนี่เกิดจากภายในสตรี แต่จริงๆแล้วมีอีกอันนึงคือออกจากรูปัสสาวะ
อืม อ๋อ ค่ะ
เจอตั้งแต่รูปัสสาวะอักเสบนะคะ รูปัสสาวะมีเนื้องอกที่รูปัสสาวะ รวมถึงกระเพาะปัสสาวะอักเสบ แล้วก็มีเลือดออก ดังนั้นสรุป
อืม
มีเลือดออกหลังกระทบกระเทือนนะคะ หลังมีเพศสัมพันธ์ พบแพทย์เลยค่ะ
คืออะไร